สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่า1994ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคันเร่งไฟฟ้านะครับใส่ใน Nissan มานะครับปี 2010 ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของ evo นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันข้างในนะครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือผมลองสั่งมาใช้เองนะครับไม่เคยใช้งานมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์นี้นะครับลองสั่งมาใช้เองนะครับ ก็แบบไม่เป็นนะครับไม่เป็นแกะมาให้ดูกันทุกคนครับให้ชมกันพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับแกะออกมาจากกล่องก็ประมาณนี้นะครับ เขามีนะครับเป็นน่าจะเป็นโปสการ์ดเนาะ สามารถติดต่อร้านได้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะให้ดูข้างในกันนะครับ เขาก็แพ็คกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ นี่ราคา 1,550 นะครับที่ผมสั่งมานะ แต่เห็นจริงไม่มีหลายราคามากเลย นี่นะครับ เป็นตัวปรับผ่านมือถือนะครับรับรองผ่านบลูทูธเนาะ นี่นะครับ มีนะครับหลายโหมดเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาเล่นให้ดูกันนะครับ นี่เป็นแอปนะครับที่ว่าต้องใช้โหลดนะครับ โอเคเดี๋ยวแกะให้ดูตัวชิ้นงานข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีตัวกันกระแทกมาอีกทีนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นตัว กล่องรับสัญญาณเนาะนี่นะครับ เรื่องการใช้งานต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะว่า เพิ่งสั่งมาเหมือนกันเปิดให้ดูก็เลยให้ชมแบบ รีวิวกันไปเลยนะครับ นี่เนาะ นี่ประมาณนี้แล้วของที่เขาให้มานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองไปติดตั้งที่ตัวรถก่อนนะครับมาติดตามกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาที่ตัวรถนะครับ จริงๆผมลองอะไรยังไม่ได้ติดตั้งลองมาดูที่ตัวรถก่อนก็ประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะเพราะผมเคยใช้ของแบรนด์ F1 นะแต่ใส่กระบะ เขามีคู่มือมาให้ แล้วก็ของดีโนบ็อกก็มีคู่มือให้แต่แบรนด์นี้แปลกนะครับในกล่อง ไม่ได้แถมก็เลย คู่มือการใช้งานมาให้แบรนด์นี้แปลกดี แต่ทีนี้คนไม่เป็นก็เลยไม่เคยใช้เขาจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม ทีนี้ก็ลองมาแบบคร่าวๆนะครับที่ว่า แหละลองจับใส่เองนะครับแบบถ้าคนแบบไม่เคยเนาะก็ นี่ก่อนเลยนี่ ครับจะมีรูข้างๆนี้นะครับ นี่เนาะ สี่เขี้ยวนะครับก็จะเป็นส่วนตัวของชิ้นนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่ แล้วก็ตัวอันนี้ นี่จะเขี้ยวหน้าใหญ่ก็จะเป็นตัวล่างนะครับมันก็จะเรียกอะไร รูของมันนั่นแหละมันบังคับอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นเสียบที่ปลั๊กคันเร่งนะครับก็อยู่ตรงนี้นี่เองนี่นะครับ อันนี้คือเป็นตัวคันเร่งนะครับของ Nissan March เนาะ นี่ปลั๊กนะครับ ก็ไม่ยากก็บีบตรงนี้นะครับ บีบข้างหลังซ็อกเก็ตนี่ตรงศูนย์นะครับแล้วก็ยกขึ้นได้เลย เดี๋ยวลองใส่นะครับ นี่นะครับแกะมาแล้วเนาะ มันจะเป็นแค่นี่ครับ เป็นปลั๊กบีบนะครับนี่ข้างหลังนี้เนาะออกแรงหน่อยกดแรงๆแล้วก็กระชากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ฝั่งนี้เนาะ นี่นะครับ เสียบไปที่ตัวคันเร่งนะครับ นี่ก็จะไม่ยาก นี่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ใส่ไป ที่สายจากตัวรถนะครับนี่เนาะ ที่เราดึงออกมาตอนแรกกันแหละ มือเดียวจะลำบากเลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อทีนี้มันจะเป็นทางของมันบังคับกันแหละ ก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งเป็นปลายสาย ปลายสายก็คือตัวนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับนี่เนาะทางบังคับเหมือนกัน นี่นะครับมันสังเกต นี่เห็นไหมมันจะมีริมนะครับชัดไหมนี่นี่นะครับเป็นเขียวๆเนาะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่มีเห็นไหม นี่เนาะมันคือบังคับอะแหละ ลองใส่นะครับ นี่นะครับ ก็อีกชุดหนึ่ง ก็จะใส่นี่นะครับเหมือนกันนะครับ ก็ทางบังคับเหมือนกัน จะมีเขี้ยวด้านหนึ่ง โอเคนะครับนี่ใส่ไม่ยากนะครับจะมีเขี้ยวนี่เนาะบ่าของมัน ครับก็จากลองติดตั้งเนาะ ส่วนตัวผมว่าวัสดุมัน แปลกๆดี นี่มันแค่ประกอบไปเฉยๆนะครับตอนนี้ทีนี้ตอนที่ผมดันอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันโยกได้ทีนี้ก็โยกมันให้ตัวผมก็เลยเอ๊ะ ก็ลองแกะฝาดูกลายเป็นว่า เหมือนชุดเนี้ยทำมาไม่คงทนนะครับ ก็คือผมก็ได้ตั้งใจจะแกะนะครับที่นี่มันหลุดออกมาเลย แปลกดีนะครับ <coughs> คือนี่รีวิวให้ดูกันนะครับ ไม่ได้โจมตีนะครับ พอดันปุ๊บดันแรงๆปุ๊บไอ้เนี่ยมันขยับเป๋เลย นะครับเบี้ยวเห็นไหมเนี่ย มันทำมาแปลกดี <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับ อันนี้นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ส่วนตัวนะผมว่าวัสดุมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นที่ผมเคยใช้นะ เพราะว่าแรมันทำมาหลายขั้นตอนนะคนอื่นนะเข้ามาแค่เส้นเดียวนะอันนี้คือความรู้สึกรีวิวให้ฟังส่วนตัวนะครับ ไม่ได้โจมตีหรือวิจารณ์อะไรมากนะครับอันนี้พูดให้ฟัง ก็แล้วก็วิธีใช้นะครับก็ เราต้องโหลดแอปนะครับ ก็ในกล่องนี้เนาะ ที่เราได้กล่องมาก็จะมีเป็นบาร์โค้ดนะครับ นี่เนาะ มีรองรับทั้งApple นะครับแล้วก็ Google Play นะครับ2อย่างเนาะ จะลองทำไปพร้อมกันนะครับ จะลองสแกนนะครับว่าจะขึ้นไหม นี่นะครับมาละ ไม่รู้ชัดกันหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็นี่ครับ นี่เนาะ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก แต่อันนี้มันต้องเหมือนอันนี้เหมือนมันเป็นผ่านเบราว์เซอร์นะครับแต่จริงๆก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราไปที่Play Store ได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ ค้นหาได้เลยนะครับ นี่นะครับแค่เราพิมพ์เองง่ายๆครับไม่ต้องยากเนาะ แล้วก็รอโหลดสักแป๊บนึงนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับก็นี่ก็ ทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็เคยใช้มา2แบรนด์นะครับ F1 กับ Dino Box นะครับใส่กระบะอันนี้ลอง เป็น Nissan March นะครับ เพราะว่าของรถ March นะก็จะออกตัวได้นะครับมันออกช้าเหลือเกิน แต่อันนี้เห็นเขาว่าเหมือนเขา โหมดมันจะเยอะกว่า เจ้าอื่นนะครับ นี่เนาะ เห็นเขาว่าอันสุดท้ายเนี่ยไม่รู้โหมดอะไร แต่ก็ผมก็อ่านฟังรีวิวมาคร่าวๆอยู่ รอช่วงรอนะครับ แต่ถ้าถามว่าเอา คันนี้ไปใส่กระบะได้ไหมก็คงต้องตอบว่าไม่ได้นะครับปลั๊กคนละแบบเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าปลั๊กก็จะเหมือนกันแต่ทีนี้ไม่เหมือนกันนะครับปลั๊กคนละแบบเลย กระบะกับรถเก๋งคนละแบบนะครับ โอเคน่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องเปิดบลูทูธด้วยนะครับเดี๋ยว เพราะว่ามันรับรองผ่านบลูทูธนะครับนี่นะครับ ออกก่อนนะครับ นี่ เข้ามาหน้าจอนะครับทีนี้เราใช้เนาะคันเขาที่ผมดูรีวิวมานะเขาบอกว่าให้ออนหรือ ปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ เขาจะให้เราเชื่อม เพราะว่าถ้าเป็นของ Dino Box ที่ผมใช้นะก็ขอพูดนะครับก็คือ โหลดมาก็เชื่อมต่อนะครับได้เลยก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับขึ้นเลยนะ พอกดนี่เชื่อมปุ๊บก็ให้เรามากดอัพนี่นะครับ หนึ่งที เพราะผมดูคลิปมาไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า มันบอกรหัสพินไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมขอลองไป ลองเล่นก่อนนะครับ ครับก็หลังจากเล่นสั้นนะครับก็คือ ผมเข้า แล้วมันไม่ขึ้นนี่เนาะ ก็คือเนี่ย แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เราอ่ะเข้าแอปปุ๊บแล้วเรากดค้นหาบลูทูธฝั่งขวานะครับนี่เนาะจะมืดหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวสมืดนะครับ กดปุ๊บ ไปค้นหา ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมไหมผมลองทำสองเครื่องแล้วไม่ขึ้นนี่เนาะ กดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลย ออกไปนี่ที่หน้าจอนะครับแล้วก็ไปที่ evo นะครับนี่เนาะแล้วกด ไปที่ข้อมูลมันนะครับในข้อมูลแอปเนาะ แล้วก็ไปที่ การแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อนุญาตเนาะนี่เนาะ ถ้าเราไม่อนุญาตก็ให้อนุญาตให้หมดนะครับ แล้วก็นะครับ อนุญาตนะครับนี่เนาะตำแหน่ง พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับนี่เนาะ ผมก็ลองทำไมมันไม่ขึ้นว่าเป็นอะไรนี่ครับอนุญาตให้หมดนะครับ นี่น้องจะขึ้นว่าไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยเพื่อ ลองเข้าใหม่นะครับ เราลองค้นหานะครับ นี่มาละ ผมลองหาในเน็ตไม่มีใครทำนะครับว่าเวลา ค้นหาบลูทูธแล้วไม่เจอนี่มันเป็นยังไง โอเคนะครับตั้งก็งงตั้งนาน จะทำได้นี่นะกดเชื่อมต่อโอเคได้แล้ว มาครับมากันต่อ เขาบอกว่าให้เรากดอัพนะครับที่ตัวกล่องเนาะ นี่นะครับ ต้อง ขออภัยนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่เนาะอัพเนาะ หนึ่งทีไม่ได้ละแป๊บนึง เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเชื่อมใหม่ ปึ๊บ ให้เรากดอัพนะครับ หนึ่งที นี่ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พอเขาเรียกอะไร ใช้ครั้งแรกนะครับนี่เนาะมันจะมี เรียกอะไร คืนค่าโรงงานหรือว่าวิธีใช้ครั้งแรกนะครับนี่เนาะ ก็คือกดปุ่ม C และเมนูค้างไว้พร้อมกันนะครับจนกว่า C จะพริบนะครับ นี่ครับ กด โอเคนะปล่อยปุ๊บให้เราเนาะ เหยียบคันเร่งจนสุดนะครับนี่เนาะ ครับสุดแล้วนะครับปึ๊บ แล้วก็ อะไร ชัดไหมนี่ เหยียบจนสุดนะครับแล้วให้เรากดอัพหนึ่งทีนะครับ นี่เนาะ อัพหนึ่งทีปุ๊บ ยกคันเร่งออกได้เลย โอเค อันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับ ติดตั้งใช้งานครั้งแรก โอเคนี่ก็ สามารถติดเครื่องได้นะครับลองติดเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันนะครับมืดหน่อยนะครับ นี่เนาะก็ โหมดแรกนะครับ จริงๆมันก็มีเป็นเมนูนะครับ เลือกได้นะครับตอนแรกเป็นอังกฤษเนาะสามารถเลือกภาษาไทยได้นี่เนาะ โอเค คันเร่งไฟฟ้านะครับนี่เนาะ ใช้ยังไงเอ่ย อ๋อนี่ครับมันจะมีบวกลบนะครับนี่เนาะอันนี้คือลบนี่คือบวกนะครับ นี่เนาะ สูงสุดตั้งแต่45หรือเปล่า ลากได้ไหมไม่ได้นะครับต้องกดอย่างเดียว คันเร่งไฟฟ้า อ๋อมันวนนะครับวนได้เนาะ วนได้แต่ก็ไม่ได้แหละนะ กลับไม่ได้ จะลองสัก15ดูก่อน10แล้วกัน ลองเล่นนะครับ ถ้าถามว่ามันเห็นผลไหมก็คือ ยกตัวอย่างนะครับ นี่เนาะ ก็ พอเราก็เลยกด เนี่ยแตะนิดนึงก็เร่งครับมันน้อยลงเนาะลองเอาเกือบเยอะๆหน่อย40อ๋อ แตะนิดนึงเครื่องก็เร่งเลยครับนี่เนาะ ลองไปที่1ดิ จริงๆไม่ต้องลองเอาไปใช้งานนะต้องลองนะครับ ต่อไปเป็นไม่ใช่มายกตัวอย่างให้ดูนะครับเดินหอบ อ๋อ โอเคนะครับก็คือของผมเดินๆเนาะก็คงไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ก็ จะลองเล่นให้ดูกันนะครับว่าเอาได้หรือไม่ได้ อ๋อโอเค แต่เดินหอบ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ โอเคลอง ข้ามไปโหมดอื่นนะครับ ต่อไปก็ ล็อกกันขโมย ตั้งพินใหม่ ลอง1 2 3 4นะครับ ง่ายๆนี่นะครับ นี่เนาะ นี่ผมเหยียบป่ะนี่ ไม่เร่งเลยนะครับโอเค โหนี้ใช้ได้นะครับเวลาเราจอดไปต้องไปเที่ยวอย่างเงี้ยหลายๆวัน ก็เหมือนนี้เหมือนจะล็อกคันเร่งนะครับอันนี้เนาะ น่าจะใช้ยากไปหน่อยส่วนตัว เหมือนให้เรากดปุ๊บแล้วก็ เนี่ย แปลกดีเว้ย จริงผมว่าส่วนตัวใช้ยากยาก เริ่ม ใช้ยากครับส่วนตัวนะ รถ ก็คือเหมือนปิดควันนั่นแหละ อันนี้หมดคำนวณอัตโนมัตินะครับ ลองดู Dynamic นะครับ มันมีหลายโหมด อ๋อเหมือนอันนี้เหมือนเขาคำนวณมาให้แล้วว่าคนเราชอบโหมดไหนประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ คือเหมือนเขาคิดคำนวณมาให้ โอเคล็อกรอบ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราต้องเสียนะครับล็อกรอบเนาะ โอเค ไม่เอามารีวิวเหมือนไม่รีวิวเลย <laughs> ครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวใช้ยากไปหน่อย แต่บางคนอาจใช้ง่ายนะครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า ก็ลองเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ เผื่อแบบใครกำลังสนใจหรือว่าหาข้อมูลอยู่ว่าวิธีการใช้งานยังไงแต่จริงๆน่าจะมีคนใช้แล้วแหละ แต่ก็เอามา รีวิวให้ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือว่า หรือว่า คือใครแบบสงสัยก็ลองสอบถามเข้าไปนะครับผมก็ถ้าจะรู้ก็จะตอบให้นะครับ โอเคนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ